มึงส่นมึงถ่ายยังไอเหี้ยเป้นมึงถ่ายแล้วกูไม่ถ่ายไอเหี้ยขี้เกียจเอาโอเคเอากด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 เกดดลเอากดสิพี่เอากดดลเฮ้ยเอากดกดกดเออโอเค

โดมว,วิววิ <c oughs> วบบข้าก็ไม่เดินปับใครวะ่เลยเเฮ้ยอย่าย,ยิงประปกรถให้เก็บไว้เดี๋ยวแม่งตายเดี๋ยวชื่อใครไม่ได้แ <c oughs> ม่งรูล้วแคุรนดอมแ <c oughs> ม่คนร,รีบอ่ะ <c oughs> <c oughs> กินยาหมามาเนี่ยวิ่งไม่เหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยติดกล้องเราไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจได้ เมกซก็หมดอ่ะแมง์หมดแล้วด้วยใช้ปืนอีกเปมนกันโอ้จะตาหายลวดูท่าพวกเราจะไม่ดีหื ยปักดยโอ้เอ้ยมีคนเข้ามาเตะไม่ได้ด้วยตึ๊แม่าจัดสิสนเป้า

ยัยขับเลยฮ่าโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนตายแลเนี่ยดกข้โอ้่่พาเจออือโอ้

hello Max hết cả một rồi con Max khôi niệt tắc con này con mấy cái Helicopter insertion! I need the coming in Hey, what is it that you don't understand? Do not kill คุณพระให้ตหอกเโคตรตนเลยลบเฮ้ยใครใครก็ได้วางวางแมตตกเร็วกระเป๋าเินเฮ้ยสีรอบวางดีเอาเลยเราก็วางแล้วรอบึงอยู่ไหนเนี่ยอเ ตั้งเกมอยู่รอก่อนเล่นเกมอะไรอ่ะตั้งเพลย์อยู่รอก่อนอ้าวใช่เหรอเอามากไหนซื้อมาแล้วเหรอซื้อแล้วโอ้โหซื้อไวแบงก์ว่างไวเว้ยโอ้โหคิวเอาพี่พี่สีล้านกิ้งแล้วโอ้โหมึงว่างไว้ที่ไหน t a y s t โอ้ใครก็ได้ช่วยไปะ c h เน้อยก็้โอ้โหมึงว่างขาตรงนี้เนี่ย วางหายตรงนี้เหีย้ยตายหมด Get down people เอาของมาเอิร์ดไปเผาเลย <ST> <IL EN> <IO> เฮ้ยหลบแล้วมีน,น้ำมันอยู่ใครแม่งวันนอนกุมหัวเอือกเฮ้ยอย่าอย่าอย่านะตบตบดิมตบดิม <ST> <IL EN> <IO> เออยกรตบเสียตังค์อาใช่อ่ะนี่มันตัวประกันแกรตบเสียตังค์เราตบไปแล้ว เดี๋ยวนายโดนหัก EXP อ่ะตอนนี้ายอ่ะพูก่อมแม่งเกมดีๆเล่นๆหัวมึงอ่มมันเผาเป็นน้ำอ้ึงมึงได้เห็นยังเนี่ยโดดโดดเป็นมาริโอเนี่ยได้เห็นยังไอ้เหี้ยแม่งไปกมาแล้วโอ้แซงคิวมากเออนายยิงไปแล้วเราไปเก็บกระสุน Thirty second trở nên có tích sau. Oi! Come again, I want to do it. Ah, ok. I'm so young. Mặc kìa, I đi đi ra. Fire's dying. We gotta fetch some more fuel. We can't, mặc kìa, mặc kìa, mặc kìa. The ช่วยดิรับยังอยู่ข้าังอยู่สบายเฮ้ยขอให้คนเบชกวยก่อก็ได้เออตายลตยตายลตายตลเอ๋เราตายยากกวามีกอล์ย Okay, no mucking about. Give us the place. No, he's handcuffed the briefcase from his arm. Chopping it off at the elbow should do the trick, right? Hey, there's no time to lose that now. We'll just have to take him with you. Oh, yeah, get a hold of Alex and see if there's somewhere he can go. Go! Retrace your steps at random and I'll get back to with further instructions. And don't forget to plan what's Let's get out of here. Back to that parking on Easy Street. Hey, you! Get the fuck off!

Go go go. On the double. On the double. Go go go. Keep moving. Keep moving. Hurry up. On the double. Go. Go double. Hurry up. Go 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 go. Keep moving. On the double. On the double. Keep moving, moving. move up. come on, baby. Coming. A little bit far out. Okay. I suggest you guys move up to high opposition. It's easier for oh, everyone. Move Move it, Hey, Okay, let's go. You, you get hey, you. Move it. Hey, you. Get a move on! Hey, you. Move it. We need to get well, to the top of Avenue Team Japanese oh, moving!

คนกไม่เช่อแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยพียเอาไได้โอ้ยนี่มีนำ้ำใจเฮ้ยไอซีลัวิงขึ้นไปดิ <c oughs> ไอเลีนก็ไม่ยิงกับไอข้าวมือยิงแต่วะกระนตูนวิ่งโนกระสุนกัน Một người ta mặt tình nghiêm lắm. Get fucking moving! Stay! Một người ta mệt

อ้าลุกแล้วเฮ้ยเราเป็จะาล่วงนะเนี่ยวิ่งดีดีวิ่งอ่ะโดแล้วโดแล้วโอ้โหไอ้แม่งโด็ของเราไปหมดเลยโอ้โหกระสุนเพิ่มขึ้นมาจากไม่มีกลายเป็นหกสิบเจ็ดนะเฮ้ยแม๊เราจะหมดแล้วเราขอบ้างดีแม่งชอบเลนโี่เว็บขาไประเบิดแม่งก็ไม่มีให้เดี๋ยวจะจบแล้วเนี่ย

เออเออเออหัวแตกนี่ลอยเดูอับแล้วยังไม่อับเลยเลือดเต็มแล้วเฮ้ยนี่มันจะจบเลยเนี่ยแม็คลำหมดหมดแล้วนะจะจบแล้วจะเฮ้ยนี่มันวางกระเป๋าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเลยมันมาวางอาหารตอนนี้เนี่ยนี่เนี่ยข้างหลังมันมากันแล้ว

โอ้หโดนหักตังเทีนราโดนหักไปร้อยร้สโอ้จะเล่นกันต่อ่พอแล้วหรอ